ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับผู้ใดก็ตามที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในดุนยา โดยการกระทำตามอารมณ์ความอยากของเขา เขาอยากทำอะไรปรารถนาอะไรอารมณ์ต้องการสิ่งใดที่มันค้านกับหลักการศาสนาคนคนนั้นทำตามอารมณ์ตลอดคนเหล่านั้นเมื่อวันที่เขานอนอยู่ในหลุมฝังศพเขาจะพบกับความคับแค้นและความยากลำบากทั้งวันที่เขาอยู่ในหลุมฝังศพและวันที่เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์แต่ผู้ใดก็ตามที่พยายามฝืนอารมณ์ของตัวเองในสิ่งที่มันค้านกับบทบัญญัติของศาสนาคนคนนั้นจะพบกับความสุขจะพบกับความสุขสบายในวันที่เขานอนอยู่ในหลุมฝังศพและวันที่เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาที่เขายืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ฉะนั้นคนที่เขามีความบริสุทธิ์ใจต่อตัวของเขาคือคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงและคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเขาจะมีความบริสุทธิ์ใจต่อตัวเองและเขาจะไม่ทรยศคดโกงตัวเองและเขาจะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันวันหนึ่งที่เขากลับจะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคนเหล่านั้นเขาจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะออกห่างจากการทำตามอารมณ์ที่จะนำพาพวกเขาไปสู่ความพินาศเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาเอาไว้ในอัลกุรอานสำหรับคนที่ทำตามอารมณ์และคนที่อดทนอดกลั้นไม่กระทำสิ่งใดตามอารมณ์ของเขาในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่าวัศบิรนัฟซะกะมะอัลลซีนยะดอูนร็อบบะฮุมบิลฆดาติวัลอาชียูรีดูนวะจฮะมุฮัมมัดเจ้าจงอดทนตัวของเจ้าจงอดทนที่จะอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่วิงวอนบรรดาผู้ที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นคือบรรดาผู้ที่กระทำอิบาดะห์เหล่านั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลาตะอดุอัยนากะอันฮุมและเจ้าอย่าได้ละสายตาทั้งสองของเจ้าออกจากบรรดาคนเหล่านั้นตุรีดูซีนะตัลฮายาติดดุนยาเพียงเพราะว่าเจ้าต้องการปรารถนาความสุขที่มีอยู่ในดุนยาวะลาตุติอมันอัฆฟัลนากัลบะและมุฮัมมัดเจ้าอย่าได้เชื่อฟังคนที่เราได้ทำให้หัวใจของเขาเผลอไผลจากการรำลึกถึงเรานั่นหมายความว่าบรรดาคนที่ไม่มีอีมานบรรดาคนที่หลงไหลกับดุนยาเมื่อคนเหล่านั้นมีลักษณะเหล่านั้นเขาจะไม่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้คนเหล่านั้นหลงลืมการรำลึกถึงพระองค์ละเลยต่อการรำลึกถึงพระองค์อันเนื่องมาจากการที่เขาเริ่มจากตัวของพวกเขาเองซะก่อนอัลลอฮฺตะอาลาจึงสั่งท่านรอซูลบอกว่าอย่าเชื่อฟังบรรดาคนเหล่านั้นวัตตบะฮาวาและอย่าเชื่อฟังบรรดาคนที่ทำตามอารมณ์ของเขาวะกานะอัมรุฮูฟูรุตอเพราะแท้ที่จริงการงานของบรรดาคนเหล่านั้นจะเป็นโมฆะจะสูญสลายแต่ว่าจะไม่ได้รับการตอบแทนแล้วอัลลอฮฺตะอาลาสั่งรอซูลของพระองค์ให้กล่าวบอกว่าวะกุลมุฮัมมัดเจ้าจงกล่าวว่าอัลฮักกุมิรร็อบบิกสัจธรรมความถูกต้องนั้นมาจากพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าของพวกเจ้า ฟะมันชาฟัลยุมินวะฟะมันชาฟัลยุมินวะมันชาฟัลยักฟุรดังนั้นผู้ใดปรารถนาอยากที่จะศรัทธาก็ศรัทธาและผู้ใดปรารถนาอยากที่จะปฏิเสธก็จงปฏิเสธเลยนี่ไม่ใช่เป็นคำสั่งแต่นี่เป็นการขู่ให้ระวังถึงการลงโทษอัลเลาะห์ตะอาลาจึงกล่าวบอกว่าอินนาอาตัดนาลิลซอลิมีนนารอนอะฮาตบิฮิมซุรอดิกุฮาอัลเลาะห์บอกแท้ที่จริงเราได้ตระเตรียมนรก ไว้สำหรับบรรดาผู้ที่อาธรรมต่อตัวของพวกเขาคือคนที่ทำตามอารมณ์ของพวกเขาคือคนที่ละเลยต่อการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺบอกนรกในวันกิยามะห์จะมีกำแพงที่สูงตั้งงานปิดห้อมล้อมพวกเขาเอาไว้วะอียัสตะกีซูเมื่อพวกเขาขอร้องขอความช่วยเหลือหิวน้ำอยากจะกินน้ำเพราะในนรกไม่มีน้ำเย็นเหมือนกับชาวสวรรค์เมื่อพวกเขาถูกทรมานด้วยกับไฟนรกถูกทรมานด้วยกับต้นซักกูมต้นน้ำเขาจะร้องขอความช่วยเหลือร้องขอน้ำดื่มอัลลอฮฺบอกยูกอซูบิมาอินกัลมุฮลิยัชวิลวูยูอัลลอฮฺตะอาลาจะให้พวกเขาได้น้ำแต่น้ำนั้นจะมีลักษณะเหมือนกับทองแดงที่ถูกหลอมละลายอันเนื่องมาจากความร้อนนั่นแปลว่าเขาจะถูกลาดลงบนตัวของพวกเขาบนใบหน้าของพวกเขาจนกระทั่งว่าใบหน้าของพวกเขานั้นไม่เกรียมอันเนื่องมาจากความร้อนของน้ำร้อนในนรกอัลลอฮ์จึงบอกบิซัชชะราบุวะซาอัตมุรตะฟะกามันช่างเป็นเครื่องดื่มที่ชั่วช้ายิ่งและช่างเป็นที่พำนักที่เลวร้ายยิ่งแต่สำหรับคนที่มีอีมานคนที่เขารำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่เขาไม่อาธรรมต่อตัวของเขาคนที่เขาไม่ปฏิบัติไม่ทำตามอารมณ์ของเขาอัลลอฮ์บอกอินนัลลซีนะอามานูวะอามินุศศอลิฮาตแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาและประกอบคุณงามความดีทั้งหลายอินนาลานุดีอุอัจรมันอะห์ซะนะอามัลาแท้ที่จริงเราจะไม่ทำให้รางวัลของบรรดาคนเหล่านั้นสูญหายไปไหนอุลาอิกะละฮุมญันนาตุนตัจรีมินตะฮติฮันอัลฮารอัลลอฮ์บอกชนเหล่านั้นพวกเขาจะได้อยู่ในสวรรค์ซึ่งสวรรค์เหล่านั้นจะมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านเบื้องใต้ของพวกเขายูฮัลลานะฟีฮามินอาซาวิรมินซาบพวกเขาจะสวมใส่กำไรที่มาจากทองคำวะยันบาซูนะซิยาบันคุดรัมมินซุนดุซิลวะอิสตบรักและพวกเขาจะสวมใส่อาภรณ์ที่ทำมาจากผ้าไหมสีเขียวจะมีทั้งผ้าไหมที่มีเนื้อหยาบและผ้าไหมที่มีเนื้อละเอียดมุตตะกิอีนะฟีฮาอะลัลอาราอิกพวกเขาจะนอนเอกเขนกอยู่บนเตียงในสวรรค์เนียมัสซวาบวะฮัสุนัตมุรตะฟะกาช่างเป็นการตอบแทนที่ดียิ่งและเป็นที่พำนักที่ดีเยี่ยมในโลกอาคิเราะห์นั่นคือรางวัลตอบแทนสำหรับคนที่เขาไม่กระทำตามอารมณ์ของเขาในดุนยาขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องและคุ้มครองพวกเราให้รอดพ้นจากการทำตามอารมณ์ที่มันจะนำพาพวกเราไปสู่ความพินาศทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์